กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้ายายหวีพาเลาะวันนี้มาเก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ดบนเขาพี่น้องป้าสนจ้ามื้อนี้ ป้าเนี่ย ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ยายหวีน้ำในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า รับฟังรับฟังในคลิปจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะมาพี่น้องยายหวีเข้ามาในป่าแล้วจ้า เข้ามากันในป่ากันในพ่อเห็ด เห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานโอ้ยอันนี้มาโล้เน่นพี่น้องนี่ เห็ดมาโล้นั่นจ้ะนี่ งามจ้าไปเราเข้าไปต่อพี่น้อง ผุนดอกนึงพี่น้องผุนดอกนึงจ้ามา ยายหวีบ่ปิดคลิปปิดอันนี้เด้อ มาพี่ดอกนึงพี่น้อง งามๆจ้ะพี่น้องงามๆเลย จ้ะย้อนแสงเด้อพี่น้องเพราะว่ามันแดดมาทางนี้จ้ะ งามจ้ะพี่น้อง สองดอกงามๆเลยจ้าไปไปต่อพี่น้อง พี่น้องต่อจากเห็ดเพิงอันสองดอกมันจ้า ดินซุ่มมากพี่น้องขอบอกพี่น้อง จ้ารวมกันไปก็น้อยยายวีจังสิมาตัดขายเพิ่งพี่น้อง ได้มาน้อนี่โอ้ยโดนจอซะแบบว่า แต่ว่าก็โอเคจ้าพี่น้อง งามๆจ้า พี่น้องยายวีบ้านสิตัดขายเบิ่งที่หลังมาสั่น ก็สิตัดไปเลยพี่น้องเพราะว่าเอาทิมไว้นี่ให้เสื้อมันเกิดอยู่นี่จ้า นี่เนาะพี่น้องเนาะ ผึ้งหวานงามๆเลยจ้าพี่น้อง จ้า สวยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ แดดร้อนมากจ้าพี่น้อง พี่น้องดอกนี้ยายวีว่าสังสีใดบ่ได้บุล่ะพี่น้องโอ้ยบ่ได้พี่น้องจุดจี้กินจ้าปล่อยไว้นี่เนาะยายวีบ่เอาจ้า ยายวีบ่เอาเด้อ ขามันโบจ้าพี่น้องขามันโบไปย่างต่อจ้าพี่น้องพี่น้องมาโล้นมาโล้นนั่นอยู่ในอันหลืบจ้า เอาบ่ได้ใส่มีตัดเอาพี่น้อง มะโรเนิ่นงามๆจ้าอ่อนๆตุปุพี่น้อง แซ่บเด้อจ้าพี่น้องเห็ดมะโรเนิ่นนี่เห็ดเพิงคือกันจ้า พี่น้องเบิ่งอยู่ดงสนจ้า อยู่ดงสนจ้า พี่น้องเบิ่งเห็ดผึ้งหวานจ้าพี่น้องเฮ็ดหวีหมุนมาขออภัยเด้อกล้องหมุนเร็วพี่น้องเห็นบ่ โอ้อุปุอยู่พี่น้องเพีย ปิดหูไว้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ดงสนพี่น้องเอ้ย อยู่ดงสนจ้า งามอยู่จ้าพี่น้องงามอยู่ ตัดขาไปเลยจ้าพี่น้องตัดขาไปเลย พี่น้องตัดขาเลยแล้วจ้าเด้อ กล้องว่าจะงุยบึ้มลงผลเด้อล่ะ ตัดขาไปเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยหอดบ้านนอนกันพี่น้องนอนจ้า นอนเลย นี่สิแม่นเห็ดทานพี่น้องนี่คือนี่ เห็ดดินเห็ดทานจ้า พี่น้องยายวีเปลี่ยนป่ามาเป็นเปียป่ามิชวันพี่น้องมิชวันเยอรมันพี่น้อง มาเห็นเห็ดเผิงอยู่นี่สามดอกพี่น้องแต่ว่า สองดอกหนึงอันอาจจะเฒ่าพี่น้อง โอ้ได้อยู่พี่น้องอันนี้ได้แบงๆจ้ะพี่น้อง ได้แบงๆเออยายวีต้องเลาะเบิ่งแล้วจ้า เพราะว่าป่านี่เห็ดเผิงหวานมันหลายพี่น้องแต่ได้ต้นบ่จ้ะเนี่ย เพราะป่าป่านี่นานานาเห็ดจ้ะเห็ดเผิงหวานหลายตอนนี้มันหนาซัมเมอร์เนาะมาพี่นะพี่น้องยายวีบ่ ปิดคลิปเด้อเดี๋ยวสิได้ย่างเลาะอยู่นี่จ้ะ พุ่นดอกนึงข้างล่างพุ่นพี่น้องพุ่นเผาจ้ะพี่น้อง เผาเพราะว่าตรงนี้มันแดดเนาะมันหกมันอันชุ่มชื้นในป่าพี่น้อง เบิ่งในแวงๆพี่น้องแวงเก่าเนาะ แต่ว่านี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องบ่ได้จ้ะบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่เอามาซ่าเห็ดเฒ่าพี่น้อง เอา ได้ดอกเดียวนี่แหละพี่น้องดอกแวงๆ เดี๋ยวยายวีสิพามาเบิ่งอีกจ้ะ ยายวีสิพามาเบิ่งอีก สองมื้อบ่ได้มาคิดว่ามันบ่มีเห็ดจ้ะป่านี่พี่น้อง ยายวีก็เลยบ่มาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง นี่ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วมันเกิดห่างๆพี่น้องเห็ดเผิงอันนี้ ไปจ้ะ ยายวีพอยายวีสิไทยเบิ่งอีกจ้ะพี่น้องพี่น้องจากสามดอกเถาหั่นนะจ้ะ ยายวีก็ยังมาพออีกเถาอีกอยู่พี่น้องเอ้ยพี่ก็เสียดายเนาะแต่งเอาพี่น้อง แต่งเอาจ้ะนี่ งามๆอยู่เอ๊ะคือมีดอกเดียวเนาะเดี๋ยวยายวีสิแต่งเอาจ้ะดอกนี้ถ้าบ่ได้ก็บ่เอาไปพี่น้องตัดให้มันเป็นแนวอยู่นี่ จ้ะ เดี๋ยวนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนมันต้องมีหมู่จ้ะพี่น้อง บ่เกิดผู้เดียวนะจ๊ะต้องเกิดเป็นหมู่จ้ะ ลงมาตำหมากพี่น้องนี่ ลงมาตำจ้ะ เห็ดเผิงเห็ดเผิงฤดูร้อนพี่น้อง ยายวีสิแต่งเอาจ้าปิดกล้องไว้ก่อนพี่น้องยายวีมาเจอเห็ดล่มดอกบักใหญ่ยักษ์จ้าพี่น้อง เห็ดล่มดอกใหญ่ยักษ์เลยจ้าพี่น้อง เพียเบิ้งไปเบิ้ง เห็ดล่มยังมาออกย้ำนี่พี่น้องเบิ้งเพียสองมือโหบเลยแมงแมงกระตอมพี่น้อง แมงกระตอมกล้องข่อยเพีย พี่น้องสองมือข่อยจ้า เพีย ดอกซ้ำหนาข่อยเลยพี่น้องเต็มจอป่ะจ้า เต็มจอเลยเนาะ เอามามามาดึงเบิ้งให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งขามสิใหญ่ส่ำใดจ้าดอกพี่น้องเลี้ยวขึ้นมาเห็น สองดอกพอดีแต่ว่าดอกนี้ยายหวีบ่เอาจ้าดอกใหญ่ยักษ์พี่น้องพี่เห็นบ่ เอาเห็ดลมก็มาออกย้ำนี่ พี่พี่น้องเบิ้ง บักใหญ่ยักษ์จ้าขามสิลายๆนะพี่น้องเห็ดลมยายหวีสิไปเอาดอกนั่นจ้ามันตุ่มๆ ดอกนี้เอาจ้าพี่น้องมา มาจ้าดอกใหญ่ยักษ์จ้าพี่น้อง เห็นกระจอข่อยพี่น้อง เบิ่งขามันพี่น้องอักตุลี่มาใส่ <laughs> พี่น้องเห็ดลมจ้า เห็ดลมดอกบางใหญ่ยักษ์ หันกล้องมาทั้งพี่พี่น้องใหญ่ก็นาข่อยพี่น้องเบิ่ง <laughs> ดอกใหญ่ยักษ์พี่น้องสองดอกจ้าอิ่มพอดีจ้าพี่น้อง อิ่มพอดีเลยเห็ดลมมันสิขาลายๆได้อพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> ไปไปต่อพี่น้องไปเลาะเบิ่งอันนั้นไปเลาะเบิ่งเห็ดอัน ผึ่งหวานตัวจ้าพี่น้องเข้ามากับหมาเลยจ้าพี่น้องเบิ่งเพีย แดดก็ฮ้อนๆพี่น้องเบิ่งเห็ดลมใหญ่ก็ข่อยพี่น้องสองดอกจ้า สองดอกแต่ว่าดอกนี้ยายวีบ่เอาพี่น้อง เบิ่งขามันเป็นหยังพี่พี่น้องเพีย เห็ดลมดอกใหญ่ยักษ์เลยจ้าพี่น้องพี่เบิ่งจ้า พี่น้องหันกล้องว่าพี่เนาะพี่ สองดอกพี่น้อง สองดอกจ้าพี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จ้าเดี๋ยวเด้อขอไฟเจ้ากล้องหมุนเดี๋ยว พี่พี่น้อง สองดอก ใหญ่ยักษ์มากเลยจ้าพี่น้องอลังการจ้า ป๊าดเห็ดยังไม่ใหญ่คักเนี่ยถ้าพี่น้องพูดอ่ะ ข่อยหัวก็เห็นจ้าข่อยหัวก็เห็น ไปไปพี่น้อง พี่น้องเบิ้ง <laughs> เมื่อกี้ยายวีถ่ายรูปจ้ายายวีถ่ายรูปเพีย ดอกบักใหญ่คักแน่พี่น้องเฮ้ยพุ่นน่ะสุดยอดเลยจ้าพี่น้องเพีย เห็ดลมดอกใหญ่ยักษ์จ้าพี่น้องเบิ้งขามันน่ะเป็นหยังพุ่นอ่ะ เมื่อกี้ยายวีปิดไว้ป๊าดสองดอกใหญ่ๆพี่น้องแต่ว่าดอกนี้บ่เอาจ้าดอกนี้ยายวีเอาอยู่ พี่น้องไปสิเชื่อว่าเห็ดลมมันสิออกหนานี่พี่น้อง หนานี่เดือนกรกฎาเด้อค่ะพี่น้องเพีย ยายวีเอาดอกนี้จ้าพี่น้องยายวีเอาดอกนี้ดอกนี้บ่เอาใบเถามันเถาพี่น้อง เบิ่งมือข่อยเป็นหยังมือข่อยใส่ถุงมือพี่น้องเพีย สองมือจ้า เพีย ดอกใหญ่ยักษ์ พี่น้องต่อจากเห็ดอันนี้จ้า ยายหวีมาพ้อเห็ดผึ้งเลือด ขาบ่ได้พี่น้องแต่ว่าหมวกมันได้อยู่นี่ เล็มเอาจ้า อุ้ยอุ้ย <coughs> บักเห็บพี่น้องบักเห็บ บักเห็บกอนังกีฬาเพิ่น ว่าเต้นฮะ ว่าเต้น จ้าพี่น้องหน้าแลงามเลยจ้า จ้าพี่น้อง หมาหน้าแลเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ อันนี้คงจะเฒ่าพี่น้องเห็ดตะไคร้บานบักใหญ่เลยจ้ะนี่ แต่ละดอกนึงนี่พี่น้องพี่ พี่พี่น้อง สองดอกอ่อนๆจ้า สาม โอ้ยแม่นเบิดอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวได้ขอยกองมันนี่ก่อนพี่น้องเอา น้องกินน้ำอยู่ดอกนะจ๊ะเนาะ เก็บเม็ดหน้าแล่พี่น้อง จ้าเปาะอยู่พี่น้องเลย เสร็จละ ซุ้มหนึ่งเถาก็มีพี่น้อง เถาแล้วจะซุ้มนี่ พี่จ้า อุ้ยเบาจะเถาไปกันก็ได้แล้วน้ำแมงกินคักเออ เอาได้สำนันละจ้า ดงเห็ดตะไคร้พี่น้องเพ่ ปวดโพเนาะ เห็ดตะไคร้เห็ดดินพี่น้อง สุดยอดเลยจ้า มันงาม แมนมดพี่พี่น้องมามา เหงาไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่จ้าอู้ยอันนี้ยังงามพี่น้อง งามคักงามแน่แพ่ โอ้ยขา สุดยอดเลยจ้าพี่น้องเพ่ ดอกใหญ่ยักษ์จ้างามๆเนาะ พี่น้องนี่ก็เห็ดอันเพิงน้อยจ้า เห็ดเพิงน้อยเถาถิ่มเต็มป่าเลยพี่น้อง จ้า เก็บตัวเนาะพี่น้องเนาะยามออกไหม ไปจ้าไปต่ออันนี้ก็แพ้พิษพี่น้อง แพ้พิษใหญ่เบ้อเลยเลยจ้าพี่น้อง จ้า สองดอกเกจูกูอยู่นี่ ใหญ่ยักษ์จ้า เห็ดผึ่งอันเห็ดอันนั่นพี่น้องเห็ดหยังเกาะ พี่น้องยายวีมาพอเห็ดอันนี้จ้าพี่น้องแต่ว่า มันจะคล้ายๆเห็ดปีกนกแต่ว่าอาจจะเป็นพิษก็ได้จ้าบ่ดูแน่ บ่เก็บจ้าพี่น้อง เห็ดหลายชนิดมากเลยจ้ามื้อนี้พ่อนี่ บ่มีมันปูพี่น้องมื้อนี้ปกติมันปูจะเกิดอยู่ป่านี่เนาะ คล้ายๆเห็ดมันปูเลยพี่น้องแต่ว่ายายวีบ่ทันได้จับจ้าใส่ถุงมืออยู่ เบิ่งดีๆก่อนพี่น้อง แม่นบ่ ฝรั่งบอกมีเห็ดชนิดเออบ่แม่นจ้าพี่น้องเห็ดอันนี้กินได้อยู่ กินได้อยู่มันสิมีน้ำนมออกอยู่ตรงนี้ แม่นบ่เบิ่งก่อนแม่นจ้า เพิ่นบอกว่ามันสิมีรสชาติเผ็ดจ้าเห็ดอันนี้ฝรั่งว่า ยายวีบ่เคยกินจ้า พี่น้องนี่บ่เมื่อกี้ดอกหนึงเกิดอยู่หันจ้าพี่น้อง ยายวีบ่เคยกินจ้าพี่น้อง บ่เคยกินผู้ใดรู้แนะนำมาได้เด้อจ้าเด้อผู้ใดเคยกินจ้าเห็ดอันนี้ จ้ามันคล้ายๆปีกนกอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นปีกนกพี่น้อง ขาสีม่วงๆเดี๋ยวเขาไปศึกษาอีกเทื่อนึงจ้า พี่น้องนี่มันเห็ดตะไคร้บ่บุนี่พี่น้อง เห็ดตะไคร้จ้าพี่น้องโอ้ยอ่อนๆอยู่พุ่นน่ะ ไปได้ป่นแซ่บอยู่ดอกจ้ามื้อนี้ เห็ดกระไทยตุมุเลยจ้าพี่น้อง จ้า งามหัวก็ออกจากป่านี่ พี่น้องนี่เห็ดเขากี้จ้าจะมีกินหลายคาบแล้วพี่น้อง บ่เอาจ้า มาเลาะเห็ดมันปูปลานี่พี่น้อง อันนี้ก็แม่นเห็ดอีหยังบุล่ะพี่น้อง นี่จ้า บ่รู้ว่าเห็ดหยังพี่น้อง เห็ดนาแลนามอมเห็ดตะไคร้งามๆจ้าพี่น้อง งามจะมีรสเผ็ดจักหน่อยแซ่บพี่น้องนี่เห็ดอันนี้ ซุปจ้าเขามักซุป บางท่านมันก็ซดน้ำโกกๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลาะต่อพี่น้องเบิ่งเห็ดนาแลจ้า มันเห็ดนาแลเห็ดหลายชนิดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ดอกใหญ่ๆเลยจ้า มาเท่ไหมเท่ นี่จ้าซุมนึงเอาพะเตียน อันนี้เสื้อเห็ดหยังมื้อนี้พี่น้องพี่ นี่ดอกนึงจ้าพี่น้องเด้อเด้อขอกล่อง หมุนเร็วขออภัยยายวีลืมโตจ้าพี่น้อง งามๆเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็ดอกนิดหน่อยจ้าพี่น้องก็ว่ามันสูบแซ่บไหมพี่น้อง ทางบ้านแม่ดองเพิ่นแกงกินเนาะ งามเลยจ้ะเบิ่งก่อนมาเห็ดมันปูบ่นี่ เบิ่งไก่บ่เห็นจ้ะเบิ่งไก่ยังเห็นยายหวีตายายหวีบ่ตายตาสั่นจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง งามจ้า ไปไปเก็บเห็ดมันปูทั้งปุ่นยายหวี นี่ก็นาแล้วพี่น้อง หน้าแล่หน้ามอมแล้วจ้า ดอกใหญ่ๆจ้าพี่น้อง นี่ดอกมันเอาอยู่จ้าพี่น้องมันต้องหมุนพี่น้องขออภัยเด้อ มันต้องหมุนมันเป็นต้นอัน นี่นิดหน่อยจ้า นี่เห็นบ่ งามพี่น้องพี่ มันจ้ามันพี่น้อง ไปไปต่อกันจ้า เถาบ่เนาะพี่น้องเลยอุ้ยโอเคอยู่จ้านี่ ทากกัดกินพี่น้องเห็ดเผงหน่อยขามันแสบมันหย่ำแสบพี่น้องเห็ดอันเนี้ย คนมากินขามันหย่ำย่อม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 ดีจ้ะ ได้ดอกนึงนี่ก็ดอกนึงพี่น้องอันนี้บ่เอาจ้ะนี่ นี่ดอกนี้งามนี่พี่น้อง ดอกนี้งามๆจ้า นี่ได้ยังสิพี่น้อง ได้ยังสิพอดีเลยจ้า พี่น้องอันนั้นตอมยิงยิงอยู่ในแมงอันนั้นเด้อนี่ตัวมันจะมาจ่อกินเลียดจ้า ยิงยิงอยู่เห็ดเพิงน้อยงามพี่น้อง ไปพี่น้องยายวีหมันเห็ดนาแหล่พร้อมจ้ามื้อนี้ เพีย มีแต่ดอกงามๆพร้อมจ้า เห็ดนาแหล่งามๆเลย นี่พี่น้องดอกนึง เบิ่งดีๆก่อนจ้าเห็ดมันปูนหลี่พี่น้อง เห็ดนาแหล่พี่น้อง เห็ดนาแหล่นาม่อมพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกล้องมาทางพี่พี่น้อง จ้ะมีแดดมาแดงเห็นหุงแน่พี่น้อง จ้ะ ขาใหญ่ๆงามๆจ้ะพี่น้อง หนึ่งแล้วพี่น้อง หนึ่งจุแก้วแม่แซ่บจ้ะ ได้ไปถ่ายรูปน้ำจ้ะ นอนว่าได้กินพร้อมพี่น้องมึงนี่พี่ งามจ้ะ นี่แมงอันนี้มันจะมาตอดตะคนอรด อันนี้ให้งามพี่น้อง อันนี้ให้งามจ้ะ อันนี้ให้งาม บู๊มันหนาแหล่พี่น้องจ้ะ งามจ้ะงามพี่น้อง เห็ดหนาแหลมงามจ้ะพี่น้อง วางมันนี้ก่อนพี่น้องยายบีสิมาเอาทั้งพี่อีกขออภัยเด้อหมุนกล้องเด้อพี่น้อง พี่สองดอก สองมันหมุนพี่น้องนี่มันหมุนจ้ะ ดอกงามๆจ้ะพี่น้องพี่ สุดยอดเลยจ้ะเป็นแต่ช่องอื่นมันเก็บนานนี่ เจ้าของหลุมมาพองงามจ้ะ พออยู่ป่าใกล้บ้านก็เน่าถิ่มเบิดอันนี้ แมงกินพี่น้องโอ้เพียอุปุอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ บ่ปิดกล้อง นี่ เพียพี่น้องสองดอกกี่นี่ เป็นหนึ่งต้มแล้วจ้ะนี่ ต้มเลย พี่น้องยายบีมาพอเห็ดสมุนไพรอีกแล้วจ้ะนี่ เห็ดสมุนไพรพี่น้องมันจะเป็นย่อยย้ำยางจ้ะ ลืมซื้อพี่น้องมีซื้อจ้ะนี่ เห็ดไฮพิษไฮพิษพี่น้อง มันเถ่าพี่น้องยายบีคงไม่ได้เก็บให้เบิ่งพี่น้อง มันเถ่าจ้ะนี่ เอาไว้มันเป็นสปอร์ต่อไปจ้ะนี่ สงสัยเกิดช่วงประมาณปีใหม่นี่มังทรงนี่ หรือว่าประมาณปลายมีนานี่ น้องยายบีมาปล่อยเห็ดเผิงหวานจ้ะแต่ว่าบ่รู้ว่าจะได้บ่ตรงนี้ออกทุกปีเลยจ้ะ เห็ดเผิงหวานพี่น้องปิดหูไว้พี่น้องหมองนี่ฉันได้ทุกปีจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นปีนี้ก็มาออกเห็ด เห็ดอันนี้พวกนี้ จ้ะ แต่งออกพี่น้องนี่ อันนี้มันยังเหลืองๆงามๆอยู่จ้ะพี่น้อง ไปเข้าไปเบิ่งต่อจ้ะยายบีเบิ่งก่อนว่าสิได้บ่สิตัดเบิ่ง อันนี้เห็ดเผิงเลือดพี่น้องจะเฒ่าแต่ยามใดบุนี่ นี่ยายบีบ่ได้มานี่ป้านี่สองมือจ้ะ โอ้ยแมงหมด พี่น้องมาบัดใดก็มาเก็บแต่บลูเบอร์รี่กินจ้ะพี่น้อง ของฟรีในป่าพี่น้องเอ้ยบลูเบอร์รี่จ้ะ บ่ไหวไหมพี่น้อง หน่วยหน่อยเนาะ หน่วยบ่ใหญ่จ้ะ อืมโลนก็สิเกิดต่อได้เนาะมึงสูงนี่เนาะ จ้าพี่น้อง หาวิตามินในป่าพี่น้องย่างฮ้อนคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่สาเสียเห็ดออกคือบ้านล่ะ ดินมันซุ่มจ้า อากาศร้อนแต่ว่าดินซุ่มพี่น้อง ดินนี่เปียกมากเพราะว่าฝนตกหลายเนาะ แม่งกัดพี่น้องเลย